คนแรกของวงการ พระเอกดังประกาศข่าวดีหลังถูกแบรนด์ดังระดับโลกจองตัว นิตยสาร W Korea ยืนยันอย่างเป็นทางการว่านักแสดงหนุ่มพัคโบกอมจะเป็นตัวแทนของแบรนด์หรูสัญชาติฝรั่งเศสอย่างเซลีนในฐานะ Global Brand Ambassador และกลายเป็นนักแสดงชายคนแรกที่ได้เข้าร่วมครอบครัวแอมบาสเดอร์ระดับโลกของแบรนด์โดยเมื่อต้นเดือนมิถุนายนของปีนี้พัคโบกอมก็ได้ตกเป็นพาดหัวข่าวไปทั่วโลกสำหรับการเข้าร่วมงานแสดงคอลเลกชันเสื้อผ้าบุรุษเซลีน Spring Summer 2023 ในช่วง Men Paris Fashion Week โดยมีลิซ่าแบล็คพิงค์ แอมบาสเดอร์ระดับโลกของเซลีน และวี BTS ร่วมแสดงด้วย และในที่สุดนักแสดงก็พร้อมที่จะเริ่มต้นกิจกรรมของเขาในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์ระดับโลกของเซลีนโดยเริ่มจากคอลเลกชัน Boy Doll ที่ทันสมัยของแบรนด์ โดยผู้กำกับศิลป์อย่างเอดิส ลิมัน